สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำ การทำเว็บแอปนะครับในรูปแบบของการ์ดนะครับ Flex Responsive นะครับ ซึ่งต้นฉบับนะครับก็มาจากนะครับ YouTube ช่องนี้นะครับเป็นคลิปนะครับ Design นะครับ Responsive Theme Section Card Using FlexBox นะครับ2020 นะครับสวยงามนะครับครูอภิวัฒน์เลยสนใจอยากเอามาทำเป็นเว็บแอปนะครับ เขาก็มีการแชร์โค้ดนะครับอยู่ใต้คลิปสอนนะครับใครที่อยากฝึกทำก็มาที่ Code of this project นะครับก็คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้มานะครับข้างล่างนะครับจะมีโค้ดที่เขาแชร์ให้นะครับอันนี้เป็นโค้ด HTML นะครับ แล้วก็โค้ด CSS นะครับ แล้วเราก็เอาโค้ดนี่แหละนะครับมาทำเป็นเว็บแอปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมก็จะเปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเพื่อความรวดเร็วในการทำนะครับผมก็จะแชร์นะครับโค้ดที่ผมทำเป็นเว็บแอปให้แล้วนะครับ ท่านแค่เอาโค้ดนะครับมาวางเอาลิงก์โทษทีนะครับเอาลิงก์อยู่ใต้คลิปสอนมาวางแบบนี้นะครับแล้วก็กด Enter นะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านทำการ cloning นะครับสคริปต์นี้นะครับมาที่วงกลมตรงนี้ภาพรวมนะครับ แล้วก็มา Copy ตรงนี้นะครับคลิกที่ทำสำเนาสคริปต์นะครับ จากนั้นนะครับท่านก็จะได้นะครับ Copy of Card Web Response นะครับท่านก็ปิดนะครับต้นฉบับไปเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นของท่านเรียบร้อยท่านก็คลิกนะครับแล้วก็ลบคำว่า copy of ออกนะครับ ลบออกไปเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มเปลี่ยนชื่อนะครับ เมื่อเปลี่ยนชื่อเสร็จนะครับ จากโค้ดเดิมของเขานะครับมันจะมีแค่ index นะครับแล้วก็ css นะครับเราก็มาเพิ่มนะครับในส่วนของ style นะครับ slash style นะครับ แล้วก็ในส่วนของ index นะครับเราก็มา include นะครับ css เข้ามานะครับจากนั้นนะครับ code.js นะครับเราก็เพิ่มโค้ด do get เข้าไปนะครับฟังก์ชัน do get แล้วก็ include นะครับแค่นี้เองนะครับมันก็จะกลายเป็นเว็บแอปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับหน้าตาเป็นยังไงก็มาที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่คลิกลงไปตรงนี้ จากนั้นมาที่ตรงนี้ครับการทำให้ใช้งานได้คลิกนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ URL Web App แล้วนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นไปเลย จากนั้นมาที่การทำให้ใช้งานได้ แล้วก็นำการทดสอบไปใช้งานนะครับ แล้วเราก็ใช้ลิงก์นะครับ ทดสอบตรงนี้นะครับ คลิกครับเพื่อจะมาทดสอบนะครับหน้าตานะครับ นี่ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งนะครับรูปภาพทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นภาพที่มาจาก Google Drive นะครับ ที่ทำการแชร์นะครับให้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านต้องการจะเปลี่ยนรูปนะครับ ท่านก็อัปโหลดรูปนะครับขึ้นไปที่ Google Drive นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วท่านก็เอา ID นะครับของภาพนะครับ แชร์รูปภาพให้เรียบร้อยก็เอา ID มาแทนที่นะครับนี่เอา ID มาแทนที่แต่ละตำแหน่งตัวนี้นะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนรูปนะครับ แล้วก็ข้อมูลนะครับ ข้อมูลแต่ละคนนะครับ ข้อมูลแต่ละคนนะครับ แล้วก็ปุ่มนะครับ เราก็มาแก้ไขนะครับในไฟล์ index นะครับ ตรงนี้แหละนะครับ มาแก้ไขนะครับ เนี่ยนะครับชื่ออะไรนะครับ แล้วก็นะครับข้อมูลนะครับพื้นฐานนะครับ เสร็จแล้วก็ในส่วนของปุ่มนะครับ follow นะครับก็คือปุ่มนี้นะฮะแล้วเราก็นะครับไปทำลิงก์ครับว่าถ้ากดปุ่มนี้จะให้ลิงก์ไปที่ไหนนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เอาโครงสร้างนี้ไปพัฒนาต่อได้นะครับ ก็จะทำการลดเวลาของท่านนะครับ ในการใช้งานเว็บแอปหรือว่านะครับสร้างโค้ดเองครับ ก็เอาตัวนี้มาแชร์ให้นะครับ โดยที่ผมก็มาศึกษาจากโค้ดพื้นฐานเขานะครับ แล้วเราก็เอามาปรับนะครับ ให้เป็นเว็บแอปในสไตล์ของเราไปเปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปอะไรก็ตามสบายเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ